ขั้นตอนการประกอบตู้เหล็กกระจกบานเต็ม เริ่มต้นจากการแยกโครงสร้างของตู้ จุดสังเกตแผ่นฝาหลังของตู้นะครับ ด้านบนจะเล็กกว่าด้านล่าง จากนั้นนอนแผ่นฝาหลังตู้ แผ่นฝาด้านข้างจะมีจุดสังเกต
Deposit Photos Music.
มีรอยเว้ากรอบประตูหน้าและรูยึดน็อตครับ ยกแผ่นฝาหลังประกบครับกับแผ่นฝาข้าง แผ่นฝาข้างขึ้นและยึดน็อตทั้งหมด 4 จุดครับทั้งสองฝั่ง
Deposit Photos Music.
จากนั้นตั้งตัวโครงตู้ขึ้นและใส่กรอบประตูหน้า ประตูหน้ายกเข้าไปทับกับตัวกรอบฝาข้างนะครับ ดึงมุมตู้ให้สนิททุกด้านนะครับ จากนั้นใส่แผ่นตู้ด้านล่างครับ
Deposit Photos Music.
สังเกตจะมีรอยเว้าที่อยู่ด้านหน้านะครับ และมีตัวคานกลาง เอียงแผ่นฝาตู้เข้าไปและกดลงด้านล่างนะครับ เทคนิคการใส่แผ่นชั้นนะครับ ตะแคงมุม 45 องศา
Deposit Photos Music.
กดเข้าไปทั้ง 4 มุมนะครับ แผ่นหัวตู้นะครับจะเป็นแผ่นด้านโล่งนะครับ ใส่และดันยึดเข้าไปให้สุดครับผม จะมีจุด รูยึดน็อตทั้ง 2 รูนะครับ
Deposit Photos Music.
ด้านหลัง และจุดเหล็กพับด้านหน้าทั้ง 2 จุดนะครับ เพื่อขัดตัวฝาตู้เข้ากับกรอบประตูหน้าครับ
Deposit Photos Music.
การใส่คานวางรับน้ำหนักนะครับ โดยให้มุมด้านแหลมอยู่ด้านบนแล้วเสียบเข้าไปครับ เทคนิคในการใส่แผ่นชั้นประดับคือเอียงเข้าไปและยกขึ้นครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับขั้นตอนการประกอบตู้เหล็กกระจกเต็มบาน สำหรับลูกค้าที่ติดขัดขั้นตอนในการประกอบตรงไหนสามารถโทรได้เบอร์
Deposit Photos Music.
0812333326 ครับ